สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ช่องนี้เน้นดูลัคนานะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปหาลัคนาก่อนนะคะ เมื่อทราบลัคนาแล้วก็มาดูที่คลิปคำทำนายได้เลย แต่ถ้าดูแบบลัคนาแล้วไม่ตรง ท่านสามารถที่จะดูคลิปอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ บางคนบางท่านไม่ทราบลัคนาหาลัคนาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถดูคลิปอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีลักษณะแบบ ของคนที่เรียกว่า อ่า เจ้าสำราญนะคะ เดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกินดื่มเที่ยวนะคะ จิตใจฮึกเหิมนะคะ เรียกว่าอยากทำอะไรตามความคิดของตัวเองเยอะในเดือนนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีไพ่ที่อันตรายใหญ่ๆ ก็คือไพ่ The Tower นะคะ แล้วก็มีไพ่ดาบขึ้นหลายตำแหน่งนะคะ ดังนั้นคนลัคนาเมถุนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นช่วงเดือนที่คุณต้องระมัดระวังนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ยังมีดาวที่สถิตอยู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นภพปัตตนิของคุณนะคะ ดาวที่ว่าก็คือดาวพุธนะคะ ดาวอังคารนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ก็เรียกว่าเล็งลัคนาของคนลัคนาเมถุนเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นดาว ดาวทั้งสามดวงนี้เป็นดาวสองเจ้าเรือนด้วยนะคะ มาจากภพที่ดีแล้วก็ภพที่เสียด้วย โดยเฉพาะดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวในภพอริของคุณนะคะ เป็นทั้งดาวในภพอริและก็ภพลาภะนะคะสำหรับดาวอังคารนะคะ ส่วนดาวศุกร์นั้นก็เป็นเจ้าเรือนสองเรือน นั่นก็คือในภพเรือนปุตตะและก็เรือนวินาศนะคะ ดังนั้นเดือนนี้คนลัคนา ราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างแม่หมอนะคะ ระมัดระวังหนึ่งเลยนะคะ การกินดื่มเที่ยวของคุณนะคะ จะมีปัญหาได้นะคะ เรามาดูที่ไพ่ประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณก็คือไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้จะมีเรื่องของการเดินทางนะ มีเรื่องของการเดินทาง ออกไปท่องเที่ยวก็ได้ การผจญภัย มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นขึ้นมา หรือบางคนบางท่าน มีเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการงานก็ได้นะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าคนลัคนาเมถุนจะเป็นคนที่ขี้เล่นนะคะ ขี้เล่นแล้วก็ รู้สึกมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเวลาในช่วงนี้นะคะ ส่วนไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่ The Fool Major Arcana นะคะ The Fool นี่ก็เจ้าชู้ค่ะ นิสัยเจ้าชู้เจ้าสำราญรักการท่องเที่ยวนะคะ มีชีวิตที่แบบมีความสุขไปเรื่อยๆ ไม่ยึดติดกับสิ่งใด อยากทำอะไรตามอารมณ์ตามใจของตัวเองนะคะ บางคนมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เป็นช่วงที่เรียกว่าไม่ค่อยซีเรียสหรือว่าจริงจังกับชีวิตมากนักนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆสนุกสนานไปวันๆนะคะ รักการผจญภัยและการท่องเที่ยวนะคะสำหรับไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้ามาด้วยนี่นะก็เรียกว่าคนลัคนาเมถุนในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะปล่อยอารมณ์ไปตามใจของตัวเองเยอะพอสมควรนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่สามความคิดเจ้านายหัวหน้านะคะ ก็จะออกแนวไม่ค่อยฟังคนอื่น นะคะ ช่วงนี้คนลัคนาเมถุนนะคะ จะเป็นคนที่มีความคิดแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ค่อนข้างที่จะดื้อรั้นดันทุรังนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ความคิดของคุณเรียกว่า อยากทำอะไรตามความคิดของตัวเองนี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในตำแหน่งนี้เจ้านายหัวหน้าด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานของเจ้านายหัวหน้านะคะ หรือมีเรื่องให้เปลี่ยน เจ้านายหัวหน้าเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ระมัดระวังเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับบุคคลที่มีมีอิทธิพลมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าทะเลาะขัดแย้งกับเจ้านายหัวหน้าได้ในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่สี่ของคุณเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบเป็นเรื่องของการงานคนรักคู่ครองนะคะ เรื่องของการงานแล้วนะคะ มีเรื่องที่ต้องให้สะสางนะคะ มีเรื่องที่ต้องให้กลับไปแก้ไขนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะแอบทำงานที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นพวกงานที่ผิดกฎหมายสักหน่อย หรือว่างานที่มันแบบทำลับๆไม่เปิดเผยก็ได้นะคะ หรือว่าการงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะต้องใช้ความฉลาดแกมโกงเข้าไปช่วยด้วยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ เรียกว่าอาจจะต้องมีการติดสินบนทำทุกอย่างให้ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับไพ่เจ็ดดาบนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ห้านี่เป็นไพ่หนึ่งเหรียญบุตรบริวารนี่ดีนะคะ หนึ่งเหรียญบางคนบางท่านจะได้ของฝากของขวัญของถูกใจจากในฝ่ายของบุตรบริวารลูกน้องของคุณนะคะ เป็นโชคลาภ หรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ เรียกว่าคนลัคนามิถุนที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องของรายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางคนบางท่านก็จะมีเรื่องของ การมีโชคลาภในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ หรือว่ามีการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญอะไรบางอย่างเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ตำแหน่งที่หกเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ เรียกว่า มันจะมีความดีเลย์เกิดขึ้นในทุกๆเรื่องนะ ระมัดระวังใครที่มีเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ติดต่อประสานงานนู่นนี่นั่นจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ คุณต้องวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางแผนไว้เลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งนี้ตำแหน่งของคุณแม่ของคุณด้วย คุณแม่จะไม่ค่อยไว้ใจคุณ จะไม่ค่อยไว้ใจ เพราะว่าช่วงนี้คนลัคนาเมถุนจะค่อนข้าง เรียกว่าเจ้าสำราญ ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยหรือว่าเข้าสังคมบ่อยขึ้น ทำตัวไร้สาระ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยไว้ไว้วางใจนะคะ ตำแหน่งคุณพ่อของคุณเป็นไพ่ The Tower ด้วย ให้ระมัดระวังสุขภาพของคุณพ่อ ระมัดระวังอุบัติเหตุต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ระมัดระวังการตกจากที่สูงนะคะ ไพ่ปัญหาของคุณเป็นไพ่ The World นะ ไพ่ The World นี่คือไพ่คนโสดนะ ท่านมีปัญหาแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของใครบางคน นะคะ ที่เรียกว่า กินดื่มเที่ยวบ่อยๆนะคะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจมากเกินไปอาจจะมีการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมได้นะคะ มีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดของ กำเนิดของทารกขึ้นมาหลายใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Sun แล้วก็ไพ่สามถ้วยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างประเทศ ก็อาจจะมีปัญหาติดขัดล่าช้าดีเลย์ได้นะคะ ระวังสถานการณ์บางอย่างจะทำให้คุณเรียกว่า ถูกกักบริเวณนะ เพราะว่าไพ่ The World คือไพ่ของความอิสระเสรีนะคะ แต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งของปัญหาแล้วมันก็จะตรงข้ามกันนะคะ คือถูก กักบริเวณหรือว่าขาดอิสระเสรีในการทำหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่แปดคุณเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห คนลัคนาเมถุนจะได้เข้าไปสู่สังคมที่กว้างขึ้นนะคะ อาจจะไปรู้จักกับเพื่อนฝูงในวงสังคมที่เรียกว่าเป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้น หรือว่าเพื่อนของคุณนั้นนะคะ เป็นคนเด่นคนดังนะคะ เป็นคนที่คนอื่นรู้จักเยอะนะคะ จะเข้าไปสู่สังคมลักษณะนี้มากขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะ ถามว่าดีไหมก็โอเคอะนะคะสำหรับไพ่ The Sun นะคะ แต่ว่านะคะสำหรับไพ่ The Sun นั้นนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดเนี่ยนะคะ มันหมายถึงการเดินทาง โอกาสโชคลาภนะคะ ชื่อเสียงนะคะ ก็เรียกว่า คนลัคนาเมถุนนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้หลั่นล้ามากเลยคนเมถุนนะคะ แต่ที่ต้องระวังก็มีนะนะคะ ส่วนตำแหน่งที่เก้าจะเป็นจิตใจของคุณลึกๆแล้วเป็นยังไง เป็นไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่อัศวินถือดาบนี่โอ้โหไม่เกรงกลัวใครนะคะ จิตใจลึกๆแล้วเป็นคนฮึกเหิมมากช่วงนี้ ฮึกเหิมอยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง อยากไปก็ไป อยาก หยุดก็หยุดอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าจิตใจหรือว่าใจคอของคุณนั้น มีความฮึกเหิม มีความกระตือรือร้นนะคะ อยากจะทำอะไรตามความคิดตามอารมณ์ของตัวเองเยอะนะคะ ส่วนไพ่สรุปเป็นไพ่สามถ้วยการเข้าสังคมค่ะ มีแต่ไพ่ของการเข้าสังคมทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เข้าสังคมดื่มกินฉลองเฮฮาปาร์ตี้นะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะได้บ้านใหม่ก็ได้ ได้รถใหม่ก็ได้นะคะ แต่ในไพ่สามถ้วยเนี้ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรด้วยนะคะ ให้ระวังนะ ถ้าบางคนบางท่านที่นะคะ กินดื่มเที่ยวแล้วก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมากเกินไปจะมีปัญหาการ ตั้งครรภ์มีบุตรโดยไม่พร้อมได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คืออะไร คือเรื่องในตำแหน่งของการงานของคุณ มันมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ในไพ่นะคะ ใครที่ชอบเข้าสังคมบ่อยๆนะ แม่หมอต้องบอกไว้นิดนึง สำหรับคนเมถุน ใครที่ชอบเข้าสังคมบ่อยๆนะคะ กินดื่มเที่ยวนะคะ ให้ระมัดระวังการถูกมอมเมานะ สมมุตินะคะ สมมติสถานการณ์ก็คือว่าถ้าคุณไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ หรือว่ามีการเลี้ยงสังสรรค์ในที่ทำงานของคุณเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองดีๆนะ อาจจะถูกมอมมอมยาได้นะนะคะสำหรับคนเมถุนต้องดูแลตัวเองดีๆในช่วงนี้นะคะ เพราะไพ่ The Tower ขึ้นกลางสำรับเนี่ยมันหมายความว่า ความคิดหรือว่าอะไรที่คุณตั้งความหวังไว้มันจะพังทลายลงมาหมดเลย อะไรที่เราแบบเออวาดหวังไว้อย่างนั้นอย่างนี้นะนะคะ สรุปมาเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่า พังหมดเลย แผนการที่วางไว้ในหัวก็ต้องระมัดระวังนะคะ การงานของคุณดีไหม การงานของคุณจะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบเยอะนะคะ จะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบเยอะ มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ถึงจะโอเคในช่วงนี้สำหรับคนเมถุนนะคะ แต่ให้ระมัดระวังสำหรับบางคนบางท่านที่แบบว่าชอบเที่ยวเตะๆมากเกินไปจนทิ้งงานทิ้งการสะสมพอกพูน คุณอาจจะต้องมาเข้ามาสะสางแก้ปัญหาเดิมๆในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ มันเหมือนกับคนทิ้งงาน คนทิ้งงานคนไม่ใส่ใจในเรื่องของการงาน เพราะมันเป็นไพ่ อ่า เป็นไพ่ทหารที่แบกดาบนี้ออกไปห้าดาบอะค่ะนะคะ เหมือนกับแอบทำอะไร ไม่บอกหรือบางคนบางท่านแอบหนีเที่ยวไม่ทำการทำงานอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเด็กก็คือหนีเรียนนั่นแหละค่ะ ไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้คนเมถุนจะแนวแนวนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภจะมาจากทางฝั่งของเพื่อน จะซื้อหวยอะไรก็ลองตามเพื่อนดูนะ เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นตำแหน่งที่แปดเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกหวยเหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้แม่หมอต้องบอกเลยว่าอย่าปล่อยตัวเองมากเกินไป แม้ว่าเจอใครในช่วงนี้ก็เรียกว่าคิดไม่ดีกับเรา เขาคิดไม่ดีกับเรานะคะ เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไว้นะคะ บางคนบางท่านอ่ะ อาจจะเจอคนที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าหน้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่า มันเหมือนคนที่เข้ามาไม่ค่อยจะจริงใจนะคะ เหมือนมาหลอกเรา เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะสำหรับคนโสดไม่โอเค ยิ่งถ้าใครที่ชอบเที่ยวในช่วงนี้ต้องระวังตัวมากๆสำหรับคนเมถุนนะคะ ส่วนคนคุยค่ะ คนคุยเป็นยังไงบ้าง สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ถ้าเป็นคนคุยนะคะ สถานะความสัมพันธ์ช่วงนี้จะค่อนข้างที่เรียกว่า อ่า ไม่ค่อยมีจุดหมายปลายทางเท่าไหร่นะคะ คนรักจะทำตัวแบบแปลกๆ ไม่ค่อยเปิดเผย ทำตัวลึกลับซับซ้อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ทำให้คุณหวาดระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในส่วนของคนมีคู่มีโอกาสที่จะมีบุตรตั้งครรภ์ได้นะ ในช่วงนี้มีไพ่ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการกำเนิดบุตรหลายใบนะคะ ดังนั้นแล้ว คนลัคนาเมถุนที่ยังไม่มีบุตรไปขอบุตรกับใครไว้ไหมที่ผ่านมามีโอกาสได้บุตรนะคะ มีบุตรตั้งครรภ์ในเดือนนี้นะสำหรับคนลัคนา เมถุนนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งเหรียญที่มี มือบางอย่างนะคะ ที่ยื่นมาให้คุณในตำแหน่งของบุตรบริวารนะคะ บางคนอาจจะได้บุตรนะในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะสำหรับคนมีคู่นะคะ แต่ถ้าคนโสดคนคุยถ้ายังไม่พร้อมในเรื่องของการ มีบุตรเนี่ยต้องระวังนะคะ เด็กอาจจะมาเกิดได้ง่ายนะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนเมถุนนะคะ ก็เรียกว่าดูแลตัวเองดีๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สรุปไพ่ของคนลัคนาเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ในเรื่องของการงานนะนะคะ จะไปเด่นในการเข้าสังคมเยอะ การรู้จักคนเยอะในเดือนนี้นะคะ กินดื่มเที่ยวเยอะนะคะ เรียกว่าคนลัคนาเมถุนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณหลั่นล้า แต่เป็นการหลั่นล้าที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับคนเมถุนนะคะ ก็จะประมาณนี้โชคลาภก็อยู่ที่เพื่อนค่ะ เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นตำแหน่งของเพื่อนของคุณนะคะ ซื้อหวยอยากถูกหวยรวยเบอร์ก็ไปซื้อตามเพื่อนดูนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่ถูกเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ